คุณพ่อคุณแม่คะ อย่างที่บอกนะคะว่าเรามีเวลาแค่10ปีในการที่เราเลี้ยงดูลูก สำหรับคนที่เป็นพ่อแม่แล้วนะคะ ไม่มีอะไรที่จะเสียใจเท่ากับลูกเดินทางผิด และสิ่งต่อไปนี้คือสิ่งที่พ่อแม่ไม่ควรทำเพื่อให้ลูกของเรานั้นโตไปมีความสุข คุณพ่อคุณแม่ ต้องดูค่ะ สิ่งที่พ่อแม่ไม่ควรทำเพื่อให้ลูกโตไปมีความสุข 1. ไม่มีเวลาให้กับลูก คุณพ่อคุณแม่คะ เวลาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญตั้งแต่ลูกเกิดจนถึง6ขวบเลยนะคะ แต่หลายครอบครัวที่ลูกเกิดมาในวันที่พ่อแม่ไม่มีเวลาเลี้ยงดูเขา เรื่องนี้ไม่ใช่เป็นแต่ครอบครัวที่มีปัญหาเรื่องรายได้เท่านั้นนะคะ ครอบครัวที่เขามีฐานะเนี่ยก็เกิดปัญหานี้ได้เช่นกัน คุณพ่อคุณแม่ที่ไม่มีเวลาให้กับลูกเนี่ยต้องแลกกับความเหินห่าง ขาดความใกล้ชิดกับลูก และพลาดเรื่องสำคัญสำคัญของลูกในแต่ละช่วงวัยไป อย่างเช่น วินาทีที่ลูกยืนได้ วินาทีก้าวแรกของลูก วินาทีที่ลูกพูดได้คำแรก หรืองานกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ถ้าเราไม่ balance เรื่องนี้ให้ดี สิ่งที่เราต้องแลกมาก็คือ ลูกขาดความอบอุ่น ลูกรู้สึกเหินห่าง ลูกไม่มีเข็มทิศชีวิต ลูกไม่มีใครให้ปรึกษา มีแนวโน้มที่เขาจะโตมาแบบไม่มีความสุข และตัดสินแก้ปัญหาแบบผิดวิธีนั่นเองค่ะ 2. ตามใจลูกมากเกินไป การที่ลูกของเราเนี่ยอยากทำอะไรเราก็ให้ทำ อยากได้อะไรก็ได้โดยที่ไม่มีกติกาหรือเหตุผลเนี่ยนะคะ เวลาที่ลูกของเราทำอะไรผิดก็ไม่ตักเตือน ไม่สอนให้เขานะเข้าใจ ไม่รู้จักปฏิเสธลูก ยอมใจอ่อนตามลูกไปซะทุกเรื่องแบบนี้เนี่ย จะทำให้ลูกของเราเนี่ยกลายเป็นเด็กเอาแต่ใจค่ะ และเขาจะทำอะไรเองไม่เป็น จะอยู่ในสังคมในอนาคตนั้นยากมากกว่าเด็กคนอื่นนั่นเองนะคะ และรวมทั้งเวลาที่ลูกของเราทำอะไรได้ แต่เราเนี่ยยังทำให้ลูกอยู่ แบบนี้เนี่ยก็เรียกว่าเข้าข่ายเลี้ยงลูกแบบตามใจค่ะ จะทำให้พัฒนาการบางเรื่องเนี่ยล่าช้ากว่าช่วงวัยของลูก อย่างเช่น ลูกเนี่ยจะหยิบจับช้อนได้ไม่คล่อง ลูกใส่เสื้อผ้ารองเท้าเองไม่ได้ ลูกเดินหรือวิ่งไม่แข็งแรงแบบนี้เป็นต้นค่ะ 3. จู้จี้ขี้บ่น คุณพ่อคุณแม่คะ เคยคิดไหมคะว่าตัวเองเนี่ยเป็นพ่อแม่ที่จู้จี้จุกจิกกับลูกมากเกินไป ลองสังเกตอาการของลูกดูค่ะ ถ้าเวลาที่เราบอกหรือว่าเตือนลูกนะคะ ลูกของเราเขามีท่าทียังไง ลูกของเราก็ทำหน้าบึ้งตึงหรือถอนหายใจแบบเฮ้ยเหนื่อยหน่ายแบบนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเราก็เป็นไปได้ค่ะว่าลูกของเรากำลังรู้สึกว่าเราอะจู้จี้จุกจิกกับเขามากเกินไปนั่นเองค่ะ การที่คุณพ่อคุณแม่คอยบอกคอยเตือนให้ลูกทำอะไรทุกอย่างตามใจตัวเองมากเกินไปเนี่ยอาจจะกลายเป็นการสร้างผลลัพธ์ที่ไม่ดีแทนได้นะคะ นั่นก็คือทำให้ลูกเนี่ยไม่ฟัง ลูกไม่มีความมั่นใจในตัวเอง ลูกของเรามีพฤติกรรมต่อต้าน ทำลายความสัมพันธ์ระหว่างเรากับลูกนั่นเองค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะฝากกดติดตามให้กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
4. พ่อแม่จอมบงการหรือสั่งลูก คุณพ่อคุณแม่ที่ใช้วิธีการควบคุมบังคับให้ลูกนะทำนู่นทำนี่ เพราะเจตนาที่ดีของเราว่าสิ่งนั้นดีสิ่งนู้นดีกับลูกเนี่ยนะคะ จริงๆเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องดีแต่เราเนี่ยไม่ควรทำแบบนั้นค่ะ เพราะเราใช้ความรู้สึกของตัวเองอ่ะคิดแทนลูกนั่นเอง อย่างเช่นอยากให้ลูกน่ะมีความสามารถอันนู้นอันนี้เลยให้ลูกไปเรียนเพิ่มเติม เขาอาจจะไม่ชอบในสิ่งที่เราเลือกให้เขาทำให้ลูกเนี่ยเกิดความรู้สึกแย่แล้วก็ต่อต้านสิ่งนั้นไปเลยก็ได้นะคะ วิธีนี้เป็นการใช้อำนาจของคุณพ่อคุณแม่ คือสั่งหรือบังคับโดยไม่ให้ทางเลือกกับลูกทำให้ลูกเนี่ยเขาทำตามเพราะเขากลัวเรา เขาทำตามด้วยความอึดอัด เขาทำตามด้วยความกดดัน ทำด้วยความที่เขาไม่มีความสุข ทำให้ลูกเนี่ยกลายเป็นเด็กเก็บกด มีความต่อต้านเราอยู่ในใจลึกๆ และชอบเอาชนะ ก้าวร้าว หรือเป็นอีกด้านเลยนะคะ ก็คือขี้กลัว ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง ไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง เมื่อลูกโตขึ้นไปเนี่ย เขาจะขืนเราได้ เขาจะไม่เชื่อฟังเรา สร้างความรู้สึกให้ลูกเนี่ยเหินห่างกับเรามากขึ้น และเขาจะทำตรงกันข้ามกับเราทุกเรื่องนั่นเองค่ะ 5. ติดมือถือ ติดเกม ติดโซเชียล คุณพ่อคุณแม่คะ ที่ผ่านมาเนี่ย เราจะโฟกัสเรื่องลูกติดมือถือ ติดเกมซะเป็นส่วนใหญ่ ไม่คิดว่าคนที่เป็นพ่อแม่บางครอบครัวเนี่ยค่ะ ก็เกิดปัญหานี้เหมือนกัน และทำให้ครอบครัวเนี่ยพังมาหลายครอบครัวแล้วนะคะ เพราะครอบครัวที่พ่อแม่ติดเกม ติดมือถือ หรือว่าติดโซเชียลเนี่ย ก็จะก้มหน้าดูโทรศัพท์ง่วนอยู่กับสิ่งที่ตัวเองสนใจแบบเนี้ย มันจะเป็นสิ่งเสพติดค่ะ และเสียเวลาที่มีค่ากับครอบครัวไป สังเกตไหมคะว่าเวลาคนที่ติดมือถือติดเกมหรือว่าติดโซเชียลมากๆเนี่ยค่ะเขาจะไม่สนใจอะไรรอบข้างและถ้าเกิดเขากำลังแบบ กำลังเมามันอยู่เลยนะคะบางคนเนี่ยเล่นเกมเนี่ยโอ้โหคนในบ้านเรียกเนี่ยกลายเป็นว่าโมโหหงุดหงิดใส่คนในบ้านเพราะรู้สึกว่าไปกวนใจเขานั่นเอง นอกจากเรื่องปัญหาทางด้านอารมณ์และพฤติกรรมแล้วนะคะยังทำให้เกิดปัญหาความสัมพันธ์ในครอบครัวเพราะว่าสื่อสารพูดคุยกับคนในบ้านน้อยลงคุยกับลูกน้อยลง ไม่มีกิจกรรมร่วมกันในครอบครัว เกิดช่องว่างระหว่างคนในครอบครัว และเป็นแบบอย่างให้ลูกทำตามในเรื่องไม่มีวินัยกับโทรศัพท์กลายเป็นเราเนี่ยค่ะจะทำร้ายลูกของเราเองมากกว่าที่เราคิดนั่นเองนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ มีการสั่งสอนลูกตามหลักคัมภีร์ไบเบิลได้บอกไว้ว่าให้พ่อแม่สอนลูกด้วยความรัก คือให้ความรักเป็นพื้นฐานไม่ใช่ความโกรธ ให้พ่อแม่สอนลูกด้วยเหตุผล คือให้เข้าใจและนึกถึงความสามารถหรือว่าขีดจำกัดของลูก ให้พ่อแม่สอนลูกอย่างเสมอต้นเสมอปลาย บ้านไหนที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่ Kids Family เป็นกำลังใจให้ทุกบ้านนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ อยากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Kids Family ด้วยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่อยากจะพูดคุยอยากจะแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกหรือว่าอยากจะติชมนะคะเข้าไปที่ชุมชนของ Kids Family ได้เลยค่ะ สำหรับครั้งนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ